ไม่มีหรอกยันต์กันท้อมันมีแต่มึงอยากได้จริงหรือเปล่ามึงอยากได้อะไรจริงๆมึงก็แค่ลงมือทำปะวะเรื่องมันง่ายแค่นั้นน่ะอย่าไปทำให้มันยาก ทำไมต้องท้อท้อมันไม่มีประโยชน์อันนี้มันพูดในแง่หลักการแหละแต่ว่าในความเป็นจริงในสภาวะมันมีความท้ออยู่แล้วถามว่าเวลาท้อแล้วเราจะแก้ยังไงจริงมันไม่ต้องแก้หรอกถ้าเรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะความท้อมันเป็นแค่องค์ประกอบเราต้องย้อนกลับไปเพราะอะไรถึงท้อเพราะเราคาดหวังแล้วเพราะอะไรเราถึงคาดหวังเพราะเราอยากให้มันได้สาเหตุที่มันท้อเพราะว่าเราไปเจออุปสรรคอะไรบางอย่างแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจออุปสรรคปุ๊บอย่าเพิ่งก้าวไปสู่ความท้อเรารู้อยู่แล้วความท้อมันรออยู่ถ้าเกิดว่าเรายังทำต่อเราตั้งสติก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแก้ไขยังไงมันปรับปรุงยังไงมันเปลี่ยนแปลงยังไงมันทำอะไรกับมันได้แค่นั้นแหละเรื่องธรรมดาความท้อมันเป็นแค่สภาวะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องเกิดเวลาที่เราสร้างอะไรก็ตามถ้าใครไม่ท้อไม่มีหรอกท้อทุกคนใครบ้างไม่ท้อพระพุทธเจ้ายังท้อพระทัยแล้วความท้อมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนะคือท้อหรือว่าความทุกข์ความเศร้าเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียก upset ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว upset มึงก็ up ตัวเองขึ้นมาดิแล้วมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เซตใหม่เนี่ยคือความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ของคำว่า upset แต่จริงๆแล้วท้อมันเป็นอีกศัพท์นึงนะรวมๆแล้วมันก็คือการผิดหวังอะพอมึงผิดหวังปุ๊บมึง upset up ขึ้นมาดูว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วมึงก็เซตใหม่ตั้งค่าใหม่ upset then set up บางคนบอกว่ารอให้อายุเยอะก่อนค่อยคิดเรื่องนี้ไม่มึงรู้ได้ไงว่าพรุ่งนี้มึงยังไม่ตายมึงรู้ได้ไงว่าวันนี้ขับรถลงเชียงใหม่ไปยังไม่ตายเพราะนั้นไม่ต้องรอให้อายุเยอะก่อนไม่ต้องรอให้โตก่อนไม่ต้องรอเป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วมึงค่อยคิดเรื่องความสำเร็จมึงทำได้เลยตั้งแต่เด็กมีสัมมนาหนึ่งแม่งเอาเด็ก9ขวบที่เป็นผู้ประกอบการนะคนอเมริกันนะเอามาขึ้นเวทีแล้วอะเด็ก9ขวบเป็นผู้ประกอบการประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วขึ้นเวทีมึงคิดว่าทักษะที่เขามีณจุดที่เขายืนอยู่บนเวทีมีอะไรบ้างมึงต้องมีทักษะความเป็น entrepreneurial ความเป็นผู้ประกอบการเสร็จเรียบร้อยยังต้องมีทักษะการสื่อสารต้องมีทักษะการพูดหน้าที่ชุมชนต้องมีทักษะการเขาเรียก performance โอ้มันหลายทักษะมากนะเว้ยเพราะฉะนั้นเด็ก9ขวบทำได้ทำไมมึงทำไม่ได้เด็ก9ขวบมันต้องมาหาเหตุผลไหมว่าเอ้ยเขายังเด็กอยู่ไม่มีใช่ป่ะเด็ก9ขวบแม่ง โอ้โหกูอยากจะบ้าตายเด็ก9ขวบไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงจะต้องสำเร็จตอนนี้เขายังเด็กอยู่เลยมันไม่มีอ่ะมันไม่สามารถเป็นข้ออ้างได้หรอกนอกจากความคิดของตัวเองจิตเตนะนิยติโลโกคิดยังไงก็ได้อย่างนั้นอยากจะให้ชีวิตมันดีก็คิดให้มันดีอยากให้ชีวิตมันร้ายก็คิดให้มันร้ายอยากให้ชีวิตมันล้มเหลวคิดให้มันล้มเหลวอยากให้ชีวิตมันสำเร็จก็คิดให้สำเร็จแค่นั้นนี่หลักการมันง่ายนิดเดียวจิตเตนะนิยติโลโกโลกหมุนไปตามจิตตามความคิด พระเจ้าว่าศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมเราต้องมีความเป็นปกติของเราก่อนแล้วถึงเราจะเริ่มคิดอะไรบางอย่างบางคนไม่ปกตินะมันเกี่ยวเนื่องไปกันหมดนะอยู่ในสภาพแวดล้อมไม่ปกติ input ข้อมูลไม่ปกติแล้วก็ลงมือทำไม่ปกติทุกสิ่งทุกอย่างไม่ปกติอันนี้คือศีลไม่ปกติพอศีลไม่ปกติปุ๊บแล้วสมาธิก็คือจิตอะอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขามันเรียง step แบบนี้เมื่ออธิศีลสิกขาไม่ปกติและอธิจิตตสิกขาความคิดมันจะปกติได้ยังไงแล้วมันจะมีอธิปัญญาสิกขาได้ยังไงแล้วปัญญาที่ปกติมันจะเกิดจากตรงไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องปฏิบัติตัวเอาตัวเอง take ตัวเองไปอยู่ในที่ที่ปกติก่อนไปอยู่ในที่ที่มันใช่ก่อนมาถึงจะเริ่มมีความคิดที่ดี input ข้อมูลดีๆเยอะๆอยู่ให้ห่างคนเหี้ยเนี่ยคือ key ที่สุดแล้วในการทำให้ชีวิตมันดีชัดเจนเสวนาจะพาลนังอย่าคบคนเหี้ยคบเหี้ยก็ได้เหี้ยแค่นั้น